นะครับก็ถูกนะครับนะ ในส่วนของงวดนี้นะครับผมจะเน้นเป็นตัวใดนะครับเพื่อนๆก็ ไปดูกันนะครับนะไปดูกัน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับนะที่ ติดตามนะครับเลขเด็ดแอดต่อ นะครับ ในที่นำมาเบิ่งกันในตัวนี้ครับเนาะ ก็มีข้อมูลสูตรเดิมสูตรเก่าแม่นจริงๆนะครับสูตรนี้ยังไม่ผิดเลยได้อพี่น้องเด้อ นะครับนะยังบ่ผิดเด้อพี่น้องนะ หลัก10ล่างนะครับงวดที่แล้วนะครับใครติดตามก็ ดีใจด้วยนะครับเนาะ สำหรับ งวดที่แล้วนะครับ10ล่างนั้นผมได้ฟันให้เป็นอยู่ที่เลขคี่นะครับ และมาในงวดนี้นะครับผมก็จะฟันธงเหมือนเดิมนะครับเป็นตัวใด นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ ติดตามรับชมกันดูนะครับนะจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับก็อยากพี่น้องนะครับ ดูให้จบคลิปนะครับก็จะได้เข้าใจครับพร้อมวิธีการคำนวณด้วยครับพี่น้องเด้อพร้อมวิธีการคำนวณนะครับสูตรวิธีคิดการคำนวณใช้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆนะ ผมก็จะยกตัวอย่างให้ชมเหมือนเดิมนะครับนะเป็น สั้นๆ5งวดติดพอนะครับนะพี่น้องเนาะก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับก็ นะครับนะมาดูกันนะครับนะก่อนรับชมนะครับผมขอฝากช่องด้วยกันแล้วกันครับช่องเลขเด็ดแอดต่อนะครับขอนะครับขอคนละ1ไลค์นะครับเนาะนะครับเนาะนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะเด้อครับเนาะสำหรับ ท่านที่ยังบ่ได้กดติดตามนะครับนะรับชมใหม่ก็กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับมาดูนะครับ ในส่วนของนะครับนะ งวดแรกนะครับที่คำนวณได้ก็คือ6784นะครับนะ6784หลัก10ล่างนะครับก็เข้าไปที่เลข7นะครับอ่ะ ก็ ถูกไปนะครับเนาะพี่น้องนะครับ ผมยกตัวอย่างมาให้ชมนะครับเนาะถ้าจะเอามาทั้งหมดมันก็จะเยอะเกินนะครับเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆจะ เบื่อและรำคาญกันนะครับ มาดูต่อมานะครับในงวดต่อมานะครับคำนวณได้7895นะครับผลลัพธ์ออก99นะครับก็ เข้าไปที่เลข9นะครับพี่น้อง นะครับ ต่อมานะครับนะคำนวณได้ที่1239นะครับพี่น้องนะครับผลออกกินหนึ่งครับก็จะมีงวดนี้นะครับที่ไม่มาหลัก10ล่างนะเนี่ยผมเริ่มใช้จริงก็คือ ตั้งแต่73นะครับนะผมเริ่มใช้จริงนะครับนะเริ่มใช้จริงนะครับเริ่มใช้นะที่ผมเริ่มใช้จริงสูตรนี้นะครับก็ ถือว่า นะครับ ถือว่าเดินดีใช้ได้นะครับก็นะครับ พอต่อมาที่นี่ เขาโบมานะครับนะเขากลับไป งวดนึงนะครับที่ออก71เลยเขากลับไปอยู่ที่หลักหน่วยล่างแล้วผมก็นำมาใช้ต่ออยู่นะครับเนาะเพราะว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ อย่าให้ตายตัวเหมือนกับสูตรการคำนวณนะครับเราต้องหูจากวิธีเกตวิธีกัน ด้วยเช่นกันนะครับ จะได้เข้าใจดีนะครับ อ่ะต่อมานะครับอ่ะ นะครับ ต่อมานะครับ ก็คำนวณที่5673นะครับ พี่น้องนะพอเราออก65นะครับนะ ก็เข้าไปที่เลข6นะครับนะ ครับ เข้าไปที่เลข6นะครับ พี่น้องนะ ก็ถูกนะครับนะเป็นสูตรเนี่ยผมเริ่มใช้มา6งวดแล้วนะครับ6งวดแล้วนะครับ ที่ผมใส่ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ พี่น้องนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับนะ ก็น่าติดตามอยู่สูตรนี้นะครับ ต่อมานะครับเนาะงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ พี่น้องเด้อนะครับ ของวันที่16นะครับ5นะครับ66นะครับ คำนวณได้ที่1239นะครับร้อนออก99นะครับนี่นะครับ ผมเน้นให้อยู่นะครับ ใครดูนะ ใครดูจะเห็นนะครับ ผมเน้นให้อยู่นะครับนะ ผมเน้นให้อยู่นะครับเนาะว่าให้ไปที่เลขที่139นะครับมา9นะครับ ก็ถูกนะครับนะ ในส่วนของงวดนี้นะครับ ผมจะเน้นเป็นตัวใดนะครับ เพื่อนๆก็ ไปดูกันนะครับนะไปดูกันนะครับ ไปที่นี้นะครับ ไปดูสูตรวิธีการคำนวณอยู่ตรงนี้นะได้มาแล้วนะครับ เขียนให้เรียบร้อย นะครับ แค่จะมาแนะ สูตรการคำนวณตัวเลขนะครับ ใช้หลัก นะครับ ใช้หลักหมื่นนะครับหนึ่งครั้งนะครับ หลักพันสองครั้งนะครับ หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้งนะครับนะ สองบวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะบวกไวเดอร์ก็จะเป็น4นะครับ4ไปบวก3เป็น7นะครับ7ไปบวก9นะครับเป็น6นะครับ ก็จะเป็น6ก็มาตั้งตรงนี้นะครับ บวก1เป็น7บวก1เป็น8นะครับ บวก6คงที่ก็จะเป็น4ดังนั้นก็จะได้ที่6 7 1 4นะครับ ในหลัก10ล่างงวดนี้ของวันที่1นะครับ6 6 6นะครับ ตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ จะเป็นตัวใดนะครับนะ ครับ นี่ผมเน้นให้ที่เลขคู่นะครับ หลักร้อยหลักสิบล่างในงวดนี้นะครับ เราเน้นไปที่เลขคู่นะครับ ก็คือ6 8 4นะครับ ทีนี้เรากลับไปที่หน้าเลขนะครับพี่เพื่อนๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กลับไปที่หน้าเลขตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมจะ เน้นให้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับนะ นั้นตัวเลขที่ได้ก็คือนะครับ ของงวดนี้ก็คือ6 7 8 4นะครับ ของวันที่ 1/6/66 นะครับ ตัวที่เน้นให้นะครับก็เป็น 6 7 เอ้ย ไม่ใช่ 7 สิ แล้วก็เป็นเลข 8 นะครับนะ แย่เลยนะครับนะ เขียนตะเลยตะเลย 6 8 4 นะครับนะ ในหลัก 10 ล่างงวดนี้ที่ผมเน้นให้นะครับ ก็จะเป็น 6 8 4 นะครับ เพื่อนๆก็หาค่า x มาใส่นะครับนะ หากใครติดตามชุดสูตรหลักหน่วยของผมก็รอดูได้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นตัวใดนะครับ ที่จะต้องเอามาประกบคู่กับหลัก 10 ล่างในชุดนี้นะครับ ดังนั้นในหลัก 10 ล่างงวดนี้นะครับ ที่ผมจับเน้นให้ก็คือ 6 8 4 นะครับเนาะ จับคู่หลักหน่วยล่างก็ต้องเป็นคลิปต่อไปนะครับเนาะ จะเป็นหลักหน่วยล่างในงวดหน้านะครับ เป็นหลักหน่วยล่างสูตรใหม่นะครับ พี่น้องนะ เป็นสูตรใหม่นะครับ ก็จะเน้นให้เหมือนเดิมคู่คี่นะครับ ทีนี้จะมาจับจะได้เลขคู่เลขคี่นะครับ ส่วนในหลัก 10 ล่างเราได้ที่เลขคี่เลขก็คือ 684 นะครับ ส่วนหลักหน่วยล่างนะครับ จะเป็นคู่เป็นคี่ต้องติดตามรับชมกันนะครับนะ ก็จากกันนะครับ ผมขอทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะจบเพียงแต่เท่านี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ขอทุกท่านที่ติดตามรับชมครับของผมนั่นนะครับ ติดตามกันตลอดนะครับ ก็ขอให้ท่านเฮงๆปังๆนะครับ กับงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 นะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ขอท่านโชคดีมีชัยนะครับ มันหมานเฮงนะครับ สำหรับงวดวันที่ 1 นี้นะครับ กลางปีแล้วเนาะ โอ้ แป๊บเดียวไวคักเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย